วันนี้จะไปส่งชัยภูมิแล้วกัน เรียกว่าอย่างนั้นก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเกษตรสมบูรณ์นะครับ ฝั่งขวานี่เป็นบ้านแท่น ตัวนี้จะเป็นกลุ่มสำหรับรถ 60 แรงดูชุดพนมนะครับ ออกมาออกแข็งแรงมากดูข้างๆนี่จะเห็นชัดเจนเลยเนี่ยใหญ่มากครับนี่เทียบกับตัวไซส์มาตรฐานเราจะเป็นเท่านี้เห็นไหมครับ แตกต่างกันเยอะเลย แล้วข้อที่2ตัวนี้จะเป็นถังปุ๋ย 120 กิโลกรัม ใช้หัวเกียร์ปั่นนะครับ ตัวนี้นะครับ80ครับวัดตรงไหนวัดตรงกลางดีไหมหรือว่าวัดสุดเลยก็ได้ นี่ครับ ทางขอบถึงขอบมีประมาณ1.83 เมตรนะครับ มาดูกลางแป้นถึงกลางแป้นของตัวขาหน้านะ มาดูให้ดูเลยเอาให้จบทีเดียวเลย กลางแป้นถึงกลางแป้นนี่ครับนี่ครับ
นะ
นี่ครับ ประมาณ165ส่วนขาหลังนะครับ กลางขาถึงกลางขานะครับ ตัวนี้คือระยะหยอดปุ๋ยอยู่ประมาณเมตร10 เซน สามารถปรับเข้าออกได้อยู่นะเดี๋ยวดูช่องว่างนี่มีสังเกตไหมครับเราสามคานนะผมน็อกดาวน์เกือบหมดเลยนี่ครับคือว่าเกือบทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นขาถังนะครับ ถังนะครับทุกเกียร์ปุ๋ยเป็นสแตนเลส304ทั้งแท้ทั้งระบบเลย นี่ครับนี่ครับฝาถัง แป๊บสแตนเลสแล้วก็เพลาสแตนเลส เกลียวข้างในสแตนเลสเกรด304แท้ทั้งระบบ แล้วมาดูกรวยครับกรวยนี้ก็สแตนเลสนะครับนี่ครับกรวยก็เป็นน็อกดาวน์นะ นะครับ ก็น็อกดาวน์นะครับ ถามว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าน็อกดาวน์ดียังไง ข้อแรกก่อนน็อกดาวน์เนี่ยเป็นระบบการผลิตที่แม่นยำและทันสมัยนะครับ อยู่ระบบของต่างประเทศเนี่ยน็อกดาวน์หมดแล้ว แล้วก็ถามว่าแข็งแรงไหมการันตีว่าแข็งแรงมากเพราะเกรดน็อตท่านเห็นโครงสร้างบ้านไหมเดี๋ยวนี้เป็นระบบอาคารใหญ่ๆเป็นระบบน็อกดาวน์เกือบหมดเลยนะและที่ถามว่าทำไมเราไม่เชื่อมถ้าถามหน่อยถ้าท่านจะซ่อมกรวยปุ๋ยทำไงซ่อมถังปุ๋ยทำไงเกียร์แต่งถอดออกแล้วก็เชื่อมใหม่มันยุ่งยากไหมยุ่งยากกว่าเยอะมากนะครับลักษณะงานเชื่อมองเนี่ยมันง่ายเรียกว่าแล้วก็คราวนี้ถ้าไปเชื่อมอุปกรณ์พวกนี้ผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นเทคโนโลยีการผลิตที่ เก่าแก่แล้ว แล้วก็ง่ายๆไม่ทันสมัยปุ๋ยสแตนเลสยังไงก็มีโอกาสสึกท่านต้องยกถังทั้งถังไปให้ลูกใครให้โรงกลึงเก่า หรือร้านค้าเก่าที่ท่านซื้อเชื่อมใหม่หรอ ไม่อันนี้ถือว่าถ้าถึงเวลาคือต้องเกียร์ตัดออกใหม่หมดเลยถามว่ายุ่งยากไหมยุ่งยาก
ใช่
และแน่นอนคือไม่ใช่เทคโนโลยีที่การผลิตที่ทันสมัย ดูรอยเชื่อมครับเนี่ยเปรียบเทียบเลย เนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ทำไมเราต้องพ่นสีทับ เพราะตัวขาค้ำตัวนี้เป็นเหล็ก แต่ตัวนี้เป็นสแตนเลสนึกออกไหมครับนี่เองเราจะเชื่อมเลยถ้ากรณีสแตนเลสที่พ่นสีทับ สังเกตแรกเลยตั้งข้อสงสัยอย่างหนึ่งไม่ใช่สแตนเลส304 ข้อ 2 งานเขาเรียกงานตัดงานพับงานเชื่อม เขาไม่สามารถเก็บริ้วรอยได้ผมนะก็หนาเท่าไหร่19 มิลนะเนี่ย3 เซนกว่าเห็นไหมครับนี่ครับ
น็อกดาวน์เป็นเล็บแมคโคร
ใช่ ใช่แล้วก็ถอดออกได้นะครับ
ถอดออกซ่อมบำรุงได้ อันนี้คือเป็นรุ่นหนาพิเศษ
รุ่นออปชั่นพิเศษนะครับ
จะมีรุ่นนี้เดี๋ยวพาไปดู มันเป็นโครงเมตร80เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นรูปทรงอีกอย่างหนึ่งน้ำหนักมันจะไม่ถึงตัวเมื่อกี้นี้ไง ราคาตัวนี้จะอยู่ที่
นะน่าจะประมาณตัวนี้แล้วคราวนี้มาดูตัวเมตร80นะครับสำหรับกลุ่มรถ 45-50 แรงครับตัวนี้เป็น 2 ขาขูดขนาด 32 มิลถังปุ๋ย 100 กิโลกรัมนะครับเนี่ยโครงเมตร80นะครับถังปุ๋ย 100 กิโล2ขาใบตัด 2 ขาขูดหนา 32 มิลตัวนี้ 48,900 สังเกตนะว่า ราคาจะต่างตัวนั้นหลักหมื่นกว่าบาท 20,000 เลย
ใช่
เรามีหลายรุ่นหลายไซส์หลายราคานะครับคือที่บอกว่าที่ต้องชี้แจงว่าเมตร80เนี่ยมี2ราคาเพราะอะไรเดี๋ยวลูกค้าตกใจเฮ้ยทำไมราคาตัวนั้นสูงจังแต่ออปชั่นตัวนั้นสูงกว่าเยอะ
ใช่แล้วมันก็มี45 50อ่ะเขาใช้เมตร50ก็ยิ่งถูกลงไปนะ 36,900 บาท
ก็ถูกไหม เนี่ยตอนนี้มาดูตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เมตร50แน่นอน
ใช่ นี่แหละตัวนี้36,900
นี่อันนี้นะครับ ตัวนี้โครงขนาดเมตร50ครับเนี่ยอยู่มาเมตร53พอรวมตัวประกับนี้ครับสี่ขาขูด 36,900 ถูกมากเลยของ
47 50ใส่ตัวนี้ได้
รองรับได้หมดเลยแล้วก็ตัวนี้ขา1นิ้วนะครับ นี่ขาขนาด1นิ้วนะ
ใช่
เราไปดูเลย2เซนกว่านะครับ 2 เซนครึ่ง
แต่เมตร 80อ่ะเราใส่ขานิ้วสอง
ถูกต้องแล้วก็ทางปุ๋ย100กิโลเท่ากันนะ
ขาไปตัดอ่ะมันจะอยู่ที่ 42,900 บาท
อ๋อก็คราวนี้ชัดเจนมากเลยเนาะ
นี่
ดูถ้าดูข้างๆจะเห็นชัดเจนครับดูรูปทรงพนมรูปทรงอะไรครับ ชุดขาก็แตกต่างกันนะครับเนี่ยครับเนี่ยดูตัวขานี้ครับเนี่ยมาถ่ายตรงนี้ นี่ครับขานี้นะครับนี่เห็นไหมครับ กับขานี้ใช่ครับเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับสต็อกเราเนี่ยเริ่มพร่องแล้วนะงานอ้อยเริ่มนั่นแล้วออก
รีวิวก็ยัง 31,900บาท
โอ้ถูกมากนะสี่ขาขูดโครงเมตร20เราดูโครงก่อนนะครับเมตร20นะครับก็คืออยู่ประมาณเมตร23ระยะขาปุ๋ยลงเนี่ยปรับได้ตั้งแต่เมตรตัวนี้กี่เซนเนาะตัวนี้อยู่70เซน
รุ่นนี้ แถ ม
เห็นไหมครับ
ห่างกันกิโลกรัม
65 กิโลกรัมนะครับเราเช็คปุ๋ยได้100ระดับได้เลยแล้วก็สแตนเลสทั้งแท้ทั้งระบบเลย